เข้าถึงนะกับบริการของรัฐแต่มันไม่ใช่เรื่องการเสียภาษีนะผมก็เลยบอกว่ามันคิดได้ยังไงว่ามันจะไปเอาเรื่องภาษีให้มันเท่ากันแบบทุกคนแล้วก็สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมนึกไม่ออกผมนึกไม่ออกนะครับอ่าอ่าคุณอ่าคุณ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 ว่าอาจจะแบบอาจจะรู้เรื่องภาษีมากกว่าผมนะแต่ผมผมมองว่ามันมันเป็นไปไม่ได้อะนะแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าออกมาเนี่ยผมว่ามันไม่มีใครยอมครับอืม
เอ่ออาจารย์ เอออาจารย์คืออย่างนี้คำอธิบายของเขานะครับบอกว่าการที่เขาลด
อ่าว่ามาเลย
ภาษีนิติบุคคลหรือว่าบุคคลธรรมดาเนื่องจากเป็นการเปิดโอกาส ให้นักลงทุนเข้ามาลงทุนถ้าภาษีฐานเรา ฐานภาษีเราสูงจะทำให้นักลงทุนไม่กล้ามาลงทุนหรือว่าเป็นการลดภาระให้กับคนที่คิดจะ
อืม
ประกอบธุรกิจ คือคำอธิบายเหล่านี้มันพอฟังฟังได้ไหม
อ่า ฟังอย่างนี้ไงผมก็ต้องบอกว่าคุณคิดแต่จะให้คนมาลงทุนแต่คุณไม่คิดถึงคนในประเทศไทยอาจจะอยู่ยังไง
อาจารย์
นึกออกไหมเออคือคุณก็คือพยายามที่จะเอาไปไปชักชวนเป็นเป็นแรงจูงใจให้คนต่างชาติมาลงทุนถูกไหมครับแต่ในขณะที่คนที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยยังอยู่กินไม่ได้คุณไปชักชวนคนอื่นให้มาลงทุนมันก็มากดหัวคนไทยมามาทำให้คนไทยรู้สึกเป็นเบี้ยล่างตลอดเวลาแทนที่คุณจะทำยังไงให้คนไทยเนี่ยสามารถที่จะยืนขึ้นแล้วก็ต่อสู้นะครับกับโลกนี้แล้วก็มาช่วยกันทำเศรษฐกิจให้ประเทศดีแต่นี่เปล่าเลยเหมือนไปชักชวนชาวบ้านมาให้ชาวบ้าน มาลงทุนในประเทศไทยแต่คนไทยเนี่ยก็เป็นขี้ข้าตลอดไปแล้วไม่ไม่ไม่สามารถจะลืมตาอ้าปากได้มันเหมือนว่าสร้างแต่ตัวเลข จี ดี พี อ่ะนะให้ตัวเลขสูงถูกไหมครับแต่เงินในกระเป๋าคนไทยไม่มีนึกออกไหมผมผมมองอย่างนี้นะอ่าครับอืม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องสื่อสารกับทุกท่านก่อนนะครับว่าเราเราเนี่ยที่พูดเรื่องนี้บ่อยๆเราโดนกล่าวหาว่าตื่นตูมเราโดนกล่าวหาว่าตื่นตระหนกทั้งๆที่วันนี้ยังไม่มีการขึ้นเลยซึ่งผมได้พยายามสื่อสารในห้องบรรดา voter ของเพื่อไทยหลายๆห้องว่าส้มไม่ได้ตื่นตูมส้มไม่ได้ ตระหนกนะฮะผมอยากจะบอกว่าการที่รัฐบาลออกมาถึง รัฐบาลออกมาเผยแนวคิดเนี่ยเราเป็นคนเราเป็นมนุษย์เราไม่ใช่วัวไม่ใช่ควายที่จะนิ่งเฉย และที่สำคัญการขับเคลื่อนของรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยมันขับเคลื่อนภายใต้การกดดันของสังคมฉะนั้นการที่รัฐบาลมีแนวคิดแบบนี้เรามีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ฉะนั้นการวิจารณ์ของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเราตีความว่ามันเกิดขึ้นแล้วหรือมันจะเกิดขึ้น
อืม
ฉะนั้นก็อยากจะบอกนะครับว่าบรรดาอึ่งไข่ทั้งหลายที่บอกว่าเราตื่นตูมเราตระหนกเกินไปเนี่ยเราไม่ได้ตื่นตูมฮะเราเป็นมนุษย์เราไม่ใช่วัวไม่ใช่ควายฉะนั้นการที่รัฐบาลออกมาสื่อสารแบบแบบนี้เรามีสิทธิ์ที่จะสะท้อนถึงความคิดของตัวเราถูกต้องไหมครับอาจารย์
ครับคืออย่างนี้
อืมเท่านั้นเองอาเชิญ
เบิ้ม
คือ
เชิญเชิญ
เบิ้มเบิ้มคุยเรื่องเรื่องภาษีหน่อยพี่จะต่อเรื่องภาษีเดี๋ยวค่อยไปเรื่องนั้นจะจะได้ตกผลึกกันจะได้ไปเรื่องอื่นต่อ
เราไม่ได้ตื่นตูม อ่ะเดี๋ยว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 ผมผมเอาเอาแป๊บเดียวผมจะครับไม่กี่นาทีผมจะบอกว่าเราไม่ได้ตื่นตูมนะแต่จริงๆนะวันนี้หัวข้อวันนี้คือรัฐบาลปากพร่อยถูกไหมครับถ้าคุณเป็นแนวความคิดคุณก็เก็บไว้นะคุณจะมาขึ้นไปออกสื่อไปบรรยายทำไมไม่คุณไม่ใช่